สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อ piinky นะคะ มาจากคณะกายภาพบำบัดสาขากิจกรรมบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดล โดยการสอบรอบที่หนึ่ง tcas หรือว่า Portfolio นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ โดยเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สอง part นั่นเองค่ะ part ที่หนึ่งนะคะของเราก็คือจะพูดถึงหัวข้อการทำ portfolio แล้วก็การทำหนังสือรับรองจากโรงเรียน ส่วน part ที่สองนะคะก็คือจะเป็นคลิปต่อไป เป็นการพูดถึงการถามสัมภาษณ์แบบออนไลน์โดยละเอียดยิบกันเลยค่ะ ฉะนั้นเราจะไปดูกันที่หัวข้อแรกกันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือหน้าปกของเรานะคะ โดยหน้าปกของเรามีหลายคนเนี่ยชอบถามมาว่าพี่แบบสีอ่ะมันจะต้องแบบตรงกับคณะของเราไหม จะได้ดูแบบเอ้ยเราสนใจคณะนี้จริงๆนะอะไรเงี้ยสำหรับเรานะคะ เราว่ามันไม่ใช่ มันไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะ มันไม่ใช่ตัวบ่งชี้วัดว่าเอ้ยเราแบบจะเข้าคณะนี้เราแบบจะเอาใจนะอะไรเงี้ย มันเราว่าสีอ่ะเป็นตัวบ่งบอกความเป็นตัวเองมากกว่า ว่าเราเป็นคนยังไง เพราะว่าอย่างที่บอกว่า portfolio ของเราอ่ะจะต้องนำเสนอให้เป็นตัวเองมากที่สุด เพราะว่าเราไม่ได้ไปอยู่ในจุดนั้นไง ตัว port เราจะเป็นตัวที่ทำให้คณะกรรมการอ่ะเห็นความเป็นของตัวเราให้ได้มากที่สุด โอเค มาหน้าแรกของปกของเรานะคะ ก็จะมีรูปภาพ โดยเป็นรูปชุดนักเรียน เป็นไปได้ให้เป็นชุดนักเรียนนะคะ เพราะเป็นชุดที่ดูสุภาพ แล้วก็มีตราพระเกี้ยวที่บ่งบอกถึงโรงเรียนของเรา แล้วก็บอกชื่อนามสกุล แล้วก็โรงเรียนของเรา มาค่ะ หน้าที่สองก็คือเป็นคำนำ คำนำนี่ไม่ซีเรียสมาก อย่างเราอะเราก็ไปเอาแบบ reference อะมาจากพวก Google มาจากเว็บไซต์ต่างๆ แล้วก็มาดัดแปลงเป็นสไตล์ของตัวเอง ต่อไปนะคะ หน้าประวัติส่วนตัว เราว่าหน้าเนี้ยเป็นหน้าที่แบบเป็นจุดเริ่มต้นของการดึงดูดความสนใจจากคณะกรรมการค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ซึ่งใส่ตาม basic เลยค่ะ ใส่รูป ชื่อนามสกุล แผนการเรียน เรียนที่ไหน เกรดเฉลี่ยสะสมเท่าไหร่อย่างเงี้ย ซึ่งต้องทุกคนต้องไปเช็คมันดีๆนะคะว่าตอนนั้นน่ะทางมหาวิทยาลัยอ่ะให้เรายื่นเกรดเฉลี่ยสะสม สี่ เทอมหรือ ห้า เทอม ของเราตอนนั้นน่ะเราโทรไปถามทางแบบคณะเลยว่าให้ยื่นเกรดเฉลี่ยสะสมเท่าไหร่ เขาบอกเรามาว่า สี่ เทอม อันนี้ก็ถ้าไปเช็คมาก็ดีนะคะ คือใครสงสัยให้โทรเข้าไปถามคณะโดยตรงเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นคณะเราทุกๆที่ทุกๆมหาลัย เข้าไปเช็ค โทรเข้าไปเช็คกันนะคะว่าเขาให้ยื่นเกรดเฉลี่ยกี่เทอม เพื่อความมั่นใจของตัวเองด้วย โอเค ต่อไปเนื้อหาของเราก็จะมีพวกความสามารถพิเศษ งานอดิเรกเนี้ยว่าเราทำอะไรมาบ้าง แล้วก็สำหรับใครนะคะ ที่มีการทำงานพิเศษหรือมีอาชีพเสริมในช่วงแบบเอ่อม.ต้นม.ปลายเงี้ย ถ้าใส่มาด้วยก็ดีค่ะ เพราะว่ามันจะเหมือนเป็นการบ่งชี้ว่าเออในช่วงนั้นอะเราไม่ได้เรียนอย่างเดียวนะ เราสามารถหารายได้เข้ามาได้ด้วย อืม แล้วก็บอกข้อมูลครอบครัวแบบไม่ต้องบอกละเอียดมาก บอกชื่อบิดามารดา แล้วก็เบอร์ติดต่อ แล้วก็บอกเบอร์ติดต่อ CONTACT ของตัวเองทุกช่องทางเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ ประวัติการศึกษานะคะ บอกเลยตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นม.ปลายว่าเราเรียนมาจากที่ไหนบ้าง แล้วก็เนี่ยในหน้านี้ของเราอ่ะมันจะมีแบบตัวอักษรตัวเล็กๆเขียนว่าเออในแต่ละชั้นปีอ่ะเราได้เกรดเฉลี่ยสะสมเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ มาค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเริ่มกันเลยที่หน้าเกียรติบัตรนั่นเองค่ะ อืม เกียรติบัตรเนี่ยวิธีการเรียงสำหรับเรานะคะ ก็คือเรียงจากสิ่งที่เราอยากนำเสนอมากที่สุดให้คณะกรรมการดู อย่างหน้าแรกของเราอ่ะก็คือจะเป็นหน้าเกียรติบัตรที่เกี่ยวกับเราอ่ะไปเข้าค่ายของคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลโดยตรงเลย เราก็เลยแบบอยากจะบอกว่าเออเนี่ยจริงๆเราอ่ะสนใจคณะนี้มานานมากแล้วนะ เราก็ได้มีโอกาสได้เข้าร่วมเข้าค่ายของคุณด้วย ต่อไปนะคะ หน้าที่สองของเราเนี่ยเรานำเสนอดนตรี ที่เรานำเสนอดนตรีอ่ะเพราะว่าจริงๆในคุณสมบัติของการรับพอร์ตรอบที่หนึ่งใช่ปะมันมีคุณสมบัติที่บอกว่าคนที่มีความสามารถทางด้านดนตรีหรือว่ามีจิตอาสาเนี่ยแบบควรจะแบบใส่เข้ามาในพอร์ตของเราด้วย ซึ่งดนตรีของเราอ่ะค่อนข้างจะโดดเด่น เพราะว่าเราแบบว่าได้คะแนนแบบสูงสุดอันดับหนึ่งของประเทศแบบในหลายๆเกรดที่เราสอบของดนตรีมา แล้วก็จิตอาสานะคะ เหมือนกันเลยเมื่อกี้คุณสมบัติที่เขาบอก จิตอาสาของเราก็มีเยอะมาก แล้วเราก็เลือกอันที่คิดว่าอยากจะนำเสนอให้ของเขาดู ก็จะมีพวกแบบว่าไปทำงานที่โรงพยาบาล หรือแบบว่าอ่านหนังสือให้คนตาบอดอะไรประมาณนี้เลย สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะทำงานคล้ายๆของเราก็ติดต่อมาหลังไมค์ได้ เดี๋ยวเราจะให้ CONTACT ของเราไปในช่วงท้ายคลิปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นค่ายธรรมะนะคะ ทำไมถึงต้องใส่ค่ายธรรมะสำหรับเรานะคะ ค่ายธรรมะมันเหมือนเป็นการบ่งบอกความแบบมีคุณธรรมจริยธรรมในตัวของเราเอง ซึ่งอันเนี้ยเราใส่ตั้งแต่ปีห้าแปดเลยนะ คือเราเป็นเด็กหกสี่ใช่ปะ แล้วจริงๆผลงานแบบส่วนใหญ่อะเขาห้ามเกินสองปี แต่ทีเนี้ยเราไปอ่านในแบบว่าข้อมูลการทำการยื่นพอร์ตของเขา เขาไม่ได้บอกว่าเออต้องใส่สองปีเท่านั้นนะ ซึ่งเราอะใส่มาตั้งแต่ปีห้าแปดเลย คือเราอะแค่อยากจะนำเสนอว่าเออเราแบบไปเข้าค่ายธรรมะสม่ำเสมอนะ ไม่ได้แบบมาเร่งทำในช่วงท้ายๆในการทำพอร์ตอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องไปเช็คดูให้ดีนะคะว่าในแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาบอกได้บอกหรือเปล่าว่าผลงานห้ามเกินสองปีหรือไม่ได้บอก ของเราเนี่ยไม่ได้บอกเราเลยคิดว่าน่าจะใส่ได้ก็เลยใส่ลงไปค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหน้าการทำกิจกรรมของเรานะคะ จริงๆรูปการทำกิจกรรมของเราอ่ะมันสอดคล้องกับการทำกิตติบัตรกิตติบัตรเมื่อกี้นี้เลย บางอันเนี่ยมันจะแบบมาอันเดียวกันเลย แล้วก็จะมีแบบบางรูปที่ไม่ได้มีกิตติบัตรก็เอามาใส่ด้วย อย่างนี้นะคะ เมื่อกี้เลยเหมือนหน้ากิตติบัตรเลย การทำกิจกรรมการเข้าค่าย เมื่อกี้เลยเข้าค่ายของคณะกายภาพบำบัดมหิดล ซึ่งเราอ่ะก็ใส่รูปมา รูปเนี่ยถามว่าใส่ยังไงสำหรับเราที่แบบเราไปดูคลิปมาจากหลายๆที่ในการทำพอร์ตนะคะ เออรูปอะจริงๆถ้ามีรูปหน้าตัวเองก็ดี เพราะว่าเหมือนจะได้เห็นว่าเออเราไปทำมาจริงๆนะ แล้วก็ยิ่งเป็นรูปที่เรา เรากำลังยิ้มเรากำลังทำกิจกรรมแบบหน้ามีความสุขอะนั่นแบบก็แบบบ่งบอกว่าเออเรา enjoy นะ เรามีความสุขกับการทำกิจกรรมจริงๆนะ ไม่ได้โดนบังคับไปหรือว่า ไปเพราะว่าจะเอาพอร์ต ยังไงก็จะเอาพอร์ตจริงๆทุกคนอะมีเป้าหมายคือเอาพอร์ตแต่ว่าเราอะได้ enjoy กับการทำกิจกรรมนั้นด้วยหรือเปล่า อันนี้ถือว่าค่อนข้างจะ สำคัญเลยทีเดียว โอเค ต่อไป หน้านี้นะคะ เป็นหน้าที่แบบเราค่อนข้างจะภูมิใจมาก เพราะว่าเราอะได้ไปฝึกงานของหน่วยงานกิจกรรมบำบัดจริงๆ ของเราจะมีอยู่สองที่ก็คือที่ เอ่อโรงพยาบาลวชิระกับสถาบันราชนุกูล ถามว่าเออแล้วไปทำมันยังไงทำไมถึงได้อะไรเงี้ย จริงๆเราอะ หาเลยว่าโรงพยาบาลไหนบ้างที่มีหน่วยงานกิจกรรมบำบัด แล้วก็โทรไปถามเลยว่า ไปฝึกงานได้ไหม ถ้าคือ ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าอยากจะลองทำก็อยากจะแบบไปฝึกงานก็ต้องลองดูนะคะ ลองโทรตามโทรตามของเราเลยก็ได้เนี่ย โรงพยาบาลวชิระกับสถาบันราชนุกูล ลองติดต่อเข้าไปดู ลองโทรเข้าไปเช็คว่ามาขอฝึกงานได้ไหมกี่วันก็แล้วแต่เราเลย โอเค ต่อไปก็จะเป็นดนตรีนะคะ ดนตรีของเราอะคือเรา โอเค ดนตรีของเราอะคือเราอะเรียนเปียโน เราเล่นเปียโน แล้วเราอะ ก็มีโอกาสได้แบบสอนเปียโนเด็กเล็ก แล้วก็สอนเปียโนเด็กออทิสติกด้วย เราก็เลยแบบนำเสนอค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็เนี่ยมีการแข่งแบบวงดนตรีในโรงเรียนแข่งกีฬาสีเนี่ยก็ใส่มาได้เลยค่ะ แล้วก็เป็นจิตอาสาเมื่อกี้เลย จิตอาสาสอนหนังสือให้คนตาบอด การแบบเป็นพี่เลี้ยงในค่ายธรรมะต่างๆ การดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาล มีอะไรก็คือใส่มาให้หมด อยากนำเสนออะไรก็ใส่มาให้หมดเลยค่ะ ซึ่งโอเค พอร์ตของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ มาค่ะ หัวข้อที่สองของเราก็คือการทำหนังสือรับรองจากโรงเรียน เอ่อ คือบางมหาลัยอ่ะเขาจะมีด้วยมาบอกเกณฑ์ด้วยเกณฑ์การรับสมัครคือต้องมีใบหนังสือรับรองจากโรงเรียนด้วย ซึ่งเราอ่ะทำมาเนี่ยคือเราจริงๆเรามี reference มาจากช่อง channel พี่คนหนึ่งมาจากช่อง channel พี่เป่าปูค่ะ ซึ่งเขาชื่อพี่เป่าจู ตอนนี้เขาก็อยู่คณะกายภาพบำบัดสาขากิจกรรมบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลเหมือนกันเลยค่ะ ถ้าใครสงสัยก็สามารถถามเราหรือว่าถามพี่เป่าจูได้ที่ช่อง channel นี้เลยค่ะ โอเค เนื้อหานะคะ เราจะบอกเนื้อหาย่อยๆของหนังสือรับรองจากโรงเรียน ก็มันก็คือเป็นการที่ให้โรงเรียนของเราอ่ะ เออ เขาเรียกว่าอะไร รับรองว่าเราอ่ะ ไปทำงานมาจริงๆ ไปทำงานอะไรมาบ้างตามในพอร์ตของเราเลย อันนี้นะคะเราเป็นคนทำเองก็คือที่บอก reference มาจากพี่เป่าจู แต่ว่าใส่เป็นเนื้อหาของเราว่าเราไปทำกิจกรรมทำงานอะไรมาบ้าง แล้วก็ให้โรงเรียนเนี่ยประทับตาให้ว่าเราทำจริงๆ โอเค เนื้อหาก็จะมีประมาณนี้เนาะสองหัวข้อเออเนื้อหาพอร์ตกับหนังสือรับรองจากโรงเรียน ใครที่สงสัยข้อมูลนอกเหนือจากนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามได้มาทางที่ contact ที่แนบไว้ในคลิปนี้เลยค่ะ ก็เอ่อสำหรับเรื่องการสัมภาษณ์นะคะ เดี๋ยวเราจะยกไปไว้ในคลิปถัดไป เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลาเยอะพอสมควรเลย เพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างจะละเอียดมากๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็น้องๆที่กำลังเตรียมตัวทำ portfolio อยู่นะคะ ก็พี่เป็นกำลังใจให้นะสู้ๆนะทำให้เต็มที่พี่เชื่อว่าน้องจะต้องภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองทำมาแน่ๆ โอเค งั้นเราเจอกันแค่นี้ไว้เจอกันในคลิปหน้าของการสัมภาษณ์นะคะ บ๊ายบาย
Missus
V E N U S. You are sexy.